บอกที่ว่าปู่จะออกไปต่อนก
ปู่จะออกไปต่อนก
ปู่จะออกไปต่อนก
พี่ปู่จะออกไปต่อนก
ปิดร้านตัดผมชั่วคราวเอาไปต่อนกสักหน่อยก่อน วันนี้จะเอาบักไอ้เจ้าน้อยภูทรออกไป
นี่เหรอ
เอาดูเจ้าชัดดูชัดดูเจ้าน้อยภูทรดิ เอาไปช่วงเช้า
นี่ปู่ไปนานไหม
ไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็มาแล้วเดี๋ยวปู่จะเข้ามาตัดผมอยู่ ปู่หา ปู่ชอบนกปู่ชอบต่อนก เจ้าอ่างขันอยู่จากไป ดูดิเจ้าน้อยภูทรหน่อยสิ จะหมานไหมวันนี้หมานไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เก็บสัมภาระครับออกไปต่อจากชั่วโมงกัน
มันมานะ
มันนี้เจ้าน้อยภูทรออกไปครับ ตัวนี้ตัวต่อดีขึ้นกับนกต่อผม แต่ว่าเดี๋ยวเปรียวๆหน่อยหนึ่งอยู่ ไม่อยากให้เฉียงมาได้แต่ย่ำต่อดีได้ล่ะ อ้าว เจ้าอ้างก็อยากไปเดี๋ยว ไปบ่ได้เอาไปตัวเดียวกันมือนี่ ไปแป๊บเดียวก็กลับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกชั่วโมงเดียวใส่ต้นเดียว เอาแต่เช้าก่อน เจ้าอ้างปูมันอยากไปไหมปูว่าท่านเอาไปหรอก ตัวนี้ไปฝึกเตียนหนึ่งเดียวนี่ขันดีอยู่นี่ เจ้าอ่างห้าอ่างซี่อ่างหาเลยครับตัวนี้ อ่างซี่อ่างหา
มันอยากไปอ่ะญี่ปุ่น
อยากไปไม่ได้ไปดอกเอาไปตัวเดียว
ไปอยากไป
อยากไปตัวเดียว
ตัวเนี่ย
เดี๋ยวสอง
ไป
ไปแล้วสองครั้งแล้วมีแต่นกเขาร่วมว่าเหยียบให้ นั่งเฝ้านกต่อยซื้อเอาต้นไม้ไปบ้างเปลี่ยนตัวอื่นไปนะ เรียนปลานะ เปลี่ยนพเนียดตัวไหมครับ เอาเทนไปมือนี่เอาเทนป้องกันเหยี่ยวป้องกันนกกระปูด ที่จัดเลยสารน่ะ สารไล่ขัดพร้อมเลยครับสารไล่ขัดพร้อมกันมันหยุมมันนกเหยี่ยวมันสิหยุมมันสิได้ มันหยุมบ่ได้มันหยุมนกต่อบ่ได้มันก็ลงมัน ฆ่าตัวขัดเนี่ย ตัวเทิงเอาดิวที่หน่อย เตรียมทาเจ้าหน่อยครับออกไปเข้ากัน
เท
ห่อกันห่อกันห่อกันเดี๋ยวก่อน ห่อนกก่อนห่อนกก่อนเดี๋ยวดิ้น ช่วงเช้านะครับโอ้ยออกไปเจ้าหน่อยกัน โอ้ยมาตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยว มาข้างล่างกันหน่อยก่อนนะ กันนกกระปูด นกกระปูดมันเยอะ เรามาเชือกให้ดีๆ เสียบตีป้องกันก่อน เอาลองพะเนียดตัวเก่านี่แหละมันจะออกไม่ออกตั้งนานแล้วเอาไปใส่ดู แต่ก่อนตะกอนหมาเนี่ยพะเนียดตัวนี้
เอาบ่ให้ตัวนั้นไปด้วย
ไปบ่ได้เอาไปไม่ได้
นี่ตัวเนี้ย
ไปเยอะไม่ได้
ตัวเนี้ยทำไมอ่ะ
ไปแป๊บเดียวก็กลับแล้วไปแค่
เอาไปสองตัวก็ได้ตอนนั้น
ชั่วโมงเดียวก็กลับแล้ว
ไอ้ปู่ก็เอาไปสอง
วันนี้เอาเจ้าน้อยภูทรออกไป
ตอนนั้นไอ้ปู่ก็เอาไปสองอ่ะ
โอ้ยสองมันก็ วันไม่เหนื่อยก็ไปสองวันเหนื่อยก็ไปแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วโอ้เนี่ย
อันนี้เจ้าน้อง
เจ้าน้อยภูทรไปนะครับเนาะ ไม่ได้ออกไปเป็น2 อาทิตย์แล้วนี่ ต่อดีเด้อลุงเตยต่อดีมื้อนั้นมันห่างต่อ เป็นปีเนาะเอาผมเอามาทับเอาลูกมัน อันนี้ ผมเลยไปทดสอบเบิ้ง ไปครั้งแรกไปเอาไปทดสอบเบิ้งก็ยังได้ลูกเฉยเฉยไหมเมื่อนั้นได้มาตัวหนึ่ง วันนี้จะออกไปเนียนรอบที่สองอยู่
เอ้ยหนักมากเลย
นะเริ่มเตรียมท่าเดินทางแล้ว
บ๊ายบาย
มัน